สวัสดีครับวันนี้วันเด็กแห่งชาตินะครับ14มกราคม2566น้องผ้าไหมแต่งตัวพายกระเป๋าสะพายเป้นะนะครับจ,จะไปเที่ยววันเด็กแห่งชาติที่เทศบาลตำบลบ้านเดือนะครับนะไปดูที่นะแม่ทำงานอยู่นะครับตอนนี้นะแม่แม่เหรลูกตอนนี้รอนะครับรอนะรอความพร้อมนะครับยังไม่เดินทางนะ หนูเดินมาทางนี้สิลูกมาหันหลังกลับมาเออเดินกลับมาสิลูกส,สวยๆปะแม่แม่แม่เดินทางมาแล้วลูกแม่ไปที่ทํางานแล้วเดี๋ยวเราตามไปนะคะอ่ะผ้าไหมคะนี่ไงลูกมาผ้าไหมเดินมานี่มาเดินมานี่คะ่ะเดินมาดีๆลูกตัวน,นั้นมันแดดลูกมันแดดไปไม่ได้ลูกมาผ้าไหมคะตัวน,นั้นมันมีแดดนะลูกไปไม่ได้ลูกมา มันแดดนะลูกมันแดดค่อยๆเดินนะลูกนะว้ยว้ยว้ยค่อยๆเดินมาลูกระวังล้มนะคะป่ะเราเดินกลับมาทางนี้มาเดินกลับมาค่อยๆเดินมาลูกมาเดินตามพ่อมานะคะเดี๋ยวเราจะไปชมการแสดงที่เทศบาลตำบลบ้านเดือนะครับงานเริ่มตั้งแต่8โมงครึ่งมีของขวัญมีอาหารมีขนมให้เด็กๆมากมายโดยเฉพาะน้องผ้าไหมนะครับ ชอบมากเลยแต่งตัวรอแต่เช้าไม่งอแง,งเลยนะครับวันนี้หนูจะไปเที่ยววันเด็กแห่งชาติกับการแต่งกายใช่คะ่ะลูกเด็กดีมีวินัยฝ่ายความดีนะลูกนะทำขวัญประจำวันเด็กปี2566ป้าลูกป้ากลับบ้านก่อนป้าไปไปขึ้นรถขึ้นรถป้าเดี๋ยวพอสตาร์รถแล้วลูกมาเบิ้ลเบิ้ลแล้วป้าป้าขึ้นรถแล้วนะลูกนะไปสวัสดีปู่ตายายหรือย,ยังลูกทุ่จ้าอย่างลูก ه, ทุจ้านะคะป่าโอ้นกกับลูกนกมาลูกตามมานะคะก็เป็นความสนุกตื่นเต้นของเด็กๆทุกคนนะครับโดยเฉพาะในวันเด็กแห่งชาติปีหนึ่งรอคอยมานะครับอันนี้ไม่ได้จัดมาเกือบ2ปีนะครับตั้งแต่มีโควิดมานะครับเชินมาเลยลูกโควิดเริ่มซาไปก็เริ่มจัดงานวันเด็กแห่งชาติเหมือนเดิมนะครับ